สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะล้านนะครับ <coughs> เอ่อหาด <coughs> หาดตาแหวนนะครับ โอ้ย ตกช่วงนี้ประมาณอยู่ราวๆประมาณแปดโมง เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงได้นะครับ เอ่อให้ดูน้ำก่อนครับใสมาก ใสใส ใสเลยนะครับ นี่ก็ <coughs> ซัปเปิล เอ่อ รวมตัวกันหน่อยได้ไหมครับ
รวมแล้วนี่
แกมเกตเร็วแกมเกต อ่า ดูหาดนะครับ น้ำใสมาก ที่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 หาดตะแหวน ใช่ไหม
หาตะแหวน
หาดตะแหวน
หาดตะแหวน ตายตาย
หาดตะแหวง
ครับ
หาดตะแหวนถูกแล้ว
ครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเรียบเรียงรายชื่อแต่ละคนให้ฟัง นะครับ บิน import มาจากวัดป่าณชลบุรี นี่นี่ซอซอเปิลนี่นิว นิวคุงนี่แกมเกต นี่พยุมแบมแบม
โอ้ตายตาย
<laughs> พี่จิมและและ
แช็คแช็คแช็ค
ชื่อ เทคเทค
ชื่อแช็คแช็คหรืออะไรเนี่ย
เทคอ่ะ
เช็คเช็ค
เช็ค
เทค
เช็คเช็ค
เทค อ่า
พี่จิมพี่จิม
โอเคครับ แนะนำไปแล้วครับคุณเปิ้ลครับ อ่านะครับ อันนี้ผมก็จะมาถ่ายตัวเองมั่ง
มามา มาถ่ายตัวเอง อาจารย์จตุพรค่ะอ่ะให้ไม่เห็นไม่เห็น
เอาแล้วมือบังกล้องแล้ว
อันนี้ค่ะ
นู่นนะครับ
อาจารย์จตุพร
ตรงนู้นจะเป็นภูเขาตรงนี้จะเป็นท่าเรือ
โอ
ค่อยๆซูมครับ
้
นั่นคือคนบ้าพลังเล่นเจ็ตสกีอยู่
โหดูเสื้อแนบมาก
ครับ แล้วก็จะเป็นเรือเรือ เรือเร็ว มาส่งคน นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเล่นน้ำ
อ้าว น้ำใสมาก
น้ำไหลไหม
น้ำใสมาก
น้ำใสมากครับ เอ่อ มีหมาเล่นด้วย หมาชายหาด นู่นก็เอ่อนู่น ตรงนู้นนะครับตรงนู้นก็จะเป็นวัด สำนักสงฆ์ เอ่อใครมาลองเข้าขึ้นไปสักการะ แนะนำข้อ ข้อข้อแนะนำในการขี่รถ ก็คือว่า พยายามใช้เบรกหลังอย่าใช้เบรกหน้านะครับ เพราะว่า เห็นกลิ้งมาหลายคนแล้วทริปนี้เห็นเห็นเห็นกลิ้งมาหลายคนมากมากเพราะว่าถนนจะชันมาก สูงชันมากแล้วก็ควรจะใช้เบรกหลังให้เยอะ ถ้าใช้เบรกหน้าเมื่อไหร่กลิ้งแน่ๆครับ นู่น สำนักสงฆ์เจ้าแม่กวนอิม ขึ้นขึ้นไปแล้วรู้สึกว่า หลวงพ่อท่านใจดีมาก และและรู้สึก มันมีมนต์ขลังแบบอธิบายยาก
อธิบายยาก
ไม่ยาก
แต่ขอบอกว่าน้ำใสมาก
ซอซอทายหน่อยทายหน่อยขอโทษก็แสงแดดครับเป็นไงครับ อือหือ อันนี้คือพยูนแบมแบมนะครับ นี่พยูนแบมแบม
พายุนแบมแบม
โอ้พยูนแบมแบม
โอ้ พายุ
โอ้ย
พายุนแบมแบม
งั้นก็เราก็จะจบทริปนี้แค่นี้นะครับ แต่จะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เรามาเที่ยว แล้วเราก็จะกลับไปดำเนินชีวิตเหมือนเดิมทำงาน เหมือนเดิม นี่ก็จะไปเรียนเหมือนเดิม อันนี้ก็จะไปเสิร์ฟอาหารเหมือนเดิม
โอ้พี่อย่าพูดงี้ดิ
ไปบริการ
แล้วเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะเล่นบานาน่าโบ๊ท
ครับ ขอจบทริปนี้นะครับ
ไปเร็ว
ใช่